สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับสำหรับวันนี้ ผมจะมาอัปเดตนะครับ งานของลูกค้าทางดอนเมืองนะครับ ผมพร้อมส่งแล้วนะครับ พอดีทางเจ้าของรถโทรมาวันนี้นะครับ ว่าป้ายมาแล้วกำลังเดินทางนะครับ ส่งเลยนะเพราะว่าที่จอดจำกัดมากนะครับ ผม ไม่อยากเก็บไว้หลายวันนะครับ ผมในนาม จักรินรถปลดป้ายนะครับ ขออัปเดตนะฮะงานรถคันนี้นะครับคันนี้เป็น 1.6G นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ เป็น เกียร์ CVT เต็มเต็มเต็มสูบเลยนะครับ เต็มรูปแบบเลยนะฮะ คันนี้ body ใหญ่นะครับ ผมกว้างนะฮะ กว้างมากนะครับสำหรับคันนี้ขับนิ่มนะฮะเกียร์นิ่มมากนะครับ ผม นะฮะอะไรจะแพงนิดหนึ่งแต่ว่าขับนี้สุดยอดนะฮะนิ่มมากนะครับ เป็นรถปี 2014 ราคาแพงนะครับ ผมคันนี้มีแต่200,000กว่าขึ้นเลยนะครับ บุคคล ท่านใดที่ต้องการรุ่นนี้ต้องมัดจำขั้นต่ำนะครับ ประมาณ 40,000 บาทนะครับ3,000 ถึง 40,000 บาท ถึงผมจะซื้อมาให้ได้ เพราะว่าใช้เงินเยอะพอสมควรนะซื้อก็เกือบ200,000แล้วนะซื้อมาทำให้นะครับ ผมกำไร ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แทบจะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันยังมีอายุมากสำหรับรุ่นนี้จะหายากมากนะครับ ผมเพราะว่าราคาแรงมากเลยครับ ราคาแรงมากบอกไว้เลยนะครับ ผมในนามจักรินรถปลดป้ายนะครับ ก็ขออัปเดตให้พี่น้องชมนะฮะ คร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมคราวนี้เราไม่ได้ใส่ชุดแต่งอะไรมากมายนะครับ ต้นทุนมาสูงมากนะครับ เป็นสีระบบ4ขั้นตอนนะฮะ ผมก็จะเดินทางประมาณตี 3นะครับ ผมไปถึงกรุงเทพประมาณ2-3โมงเช้านะครับ วิ่งเข้าไปเอาป้ายพอดีเจ้าของเขานัดผมประมาณ4โมงเช้านะครับ เพราะว่าเขาตื่นสายมากก็ไม่อยากไป รบกวนเขานะครับ ผมก็ เราเตรียมความพร้อมไว้นะพรุ่งนี้ก็เดินทางนะครับ ผม ท่านใดนะครับที่ชมเข้ามา ชมคลิปของผมนะครับ ผมขอร้องนะครับ ผมดูคลิป ห้ามกด ห้ามโฆษ <laughs> ช่วยเหลือกันหน่อยนะครับ ก็ดู มีโฆษณาก็ดูโฆษณาให้จบหน่อยนะครับ ผม นะครับ เพราะว่าช่องตามมีตามเกิดนะครับ ของเรา ก็ ทำช่องขึ้นมาใหม่นะครับ กว่าจะได้สมาชิกขนาดนี้ก็ใช้เวลาพอสมควร ผมเปิดช่องตั้งแต่ปี 2016 นะครับ ผมทำช่องมาตั้งแต่ปี 2016 กว่าจะได้ 30,000 คนนี่ใช้เวลานานมากนะครับ พี่น้องท่านใดชมคลิปของผมนะฮะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมแล้วก็ <coughs> ดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับ ผม ทุกคลิปนะครับ ผมมีคุณค่านะครับสำหรับคนทำรถอย่างผมนะครับ ผมพี่น้อง โปรดเห็นใจนะครับ ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ แล้วก็กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดยกโป้นะครับ ผมนะฮะ เสียสละนิดนึงนะครับ ผมขอความอนุเคราะห์นิดนึงนะฮะกดให้ผมหน่อยนะครับ พรุ่งนี้น้ำค้างกำลังลงนะครับ ช่วงนี้น้ำค้างนะฮะกำลังลงนะครับ จะเข้าได้ยินว่าจะหมด จะมีพายุเข้าอีกจริงหรือไม่ไม่รู้นะครับ แต่พรุ่งนี้ก็จะเดินทางนะฮะ นะครับเหนื่อยพอสมควรนะครับผมเพิ่งเสร็จนะครับผม ก็ ขอความอนุเคราะห์แล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นปี14นะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับประวัติเดิมก็เป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับผม ใช้เงินเยอะนะครับคันนี้นะครับใช้เงินเยอะมากนะครับผม กว่าจะได้ออกมาขนาดนี้นะครับก็ไม่ธรรมดานะครับผมใช้เงินเยอะนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะครับกำลังจะทานข้าวนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปส่งรถนะครับ ก็ทำของลูกค้าทางอันนั้นด้วยนะฮะลูกค้าทาง อุดรธานีนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตพักกันถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับ เนี่ยรุ่นนี้นะครับน่าขับมากแต่ว่าราคามันยังแรงนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบนี่รู้สึกว่าจะเป็นคันที่2ของผมนะครับคันนี้นะฮะเป็นคันที่2ของผมนะครับ คันแรกรู้สึกว่าขายไปจังหวัดสกลนครนะครับผม คันนี้เป็นคันที่2นะครับขอบคุณ ท่านผอ.นะครับที่ให้เกียรตินะฮะ สั่งซื้อกับผมนะครับผมขอบคุณอย่างมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตพักกันถ่ายคลิปไปก่อนนะครับผมก็ เหนื่อยอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับผม นะครับนี่ มีตัวตนนะครับผมมีตัวตนมัดจำมาไม่ต้องกลัว คลิปไหนผมไม่ได้ทำต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะใช้เวลาการทำ ก็กลัวพี่น้องได้รถไม่ดีนะครับผม นะฮะขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ